ก็เทปนี้จะพามาดูร้านหนังสือการ์ตูนแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็เป็นร้านหนังสือการ์ตูนที่ผมเนี่ยได้ค้นพบโดยบังเอิญนะครับ จากการมาทำธุระแถวอนุสาวรีย์ที่นานๆโผล่มาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยก็ สำรวจที่ทางเขาไม่ได้มานานแล้วครับ อันนี้มาซ้ำอีกสัปดาห์หนึ่งมาทำธุระซ้ำนะครับ ก็เลย ก็จะมาถ่าย ร้านนะครับ ร้านนี้อยู่ที่ วิคตอรี่มอลล์นะครับ ก็คือร้านของ YAAKZ Shop นะครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ในเครือของสยามอินเตอร์มัลติมีเดียหรือสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็อยู่ประมาณชั้น2ของห้างวิกตอรี่นะครับ เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะ ค่อยๆเดิน ลึกเข้ามาหน่อยหนึ่งครับ แล้วเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้พบร้านการ์ตูนนะครับ ตอนที่ผมเจอครั้งแรกเมื่อมาสัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยผมก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ วันนี้ก็เลยตั้งใจมาถ่ายนะครับ ก็ตรงนี้เราอยู่ถึงร้าน YAAKZ Shop แล้วนะครับ ก็ข้างในเนี่ยเป็นดูข้างนอกดูเหมือนไม่ใหญ่นะ แต่ข้างในเนี่ยของเยอะมากนะครับ ดูหน้าร้านแคบๆแต่ว่าเมื่อเราเดินเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นถึงความอลังการของ การจัดร้านนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะจัดเป็นโซนของหนังสือใหม่นะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆการ์ตูนขายดีการ์ตูนฮอตการ์ตูนฮิตอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เราจะค่อยๆดูนะครับอาทิตย์ก่อนผมมาเนี่ยผมก็เล็งหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่งไว้นะครับซึ่ง ไม่ก็พอจะรู้ว่าเป็นการ์ตูนเก่านะครับ แล้วก็พอไป search ใน อินเทอร์เน็ตก็เพิ่งรู้ว่าเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ ก็ได้มาพบที่ร้านนี้นะครับ รอบก่อนที่มา ครั้งก่อนเนี่ยก็ได้อุดหนุนเขาไปประมาณนึงนะครับ ไม่ได้อุดหนุนเยอะนะครับ รอบนี้เนี่ยก็กลับมาเก็บ การ์ตูนที่หายากนะครับ ก็การ์ตูนเรื่องก็ชื่อว่า นินจาคว้าเมฆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น การ์ตูนออกใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ คือจะเห็นว่าการจัดหน้าร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูน่าประทับใจมากนะครับ ละลานตาไปหมดเลยนะครับที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ เนี่ยเพียบเลย คือรู้สึกว่าโอ้โห ร้านการ์ตูนใหญ่ๆเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นมานานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่กระแสของ ร้านหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็ปิดตัวไปเยอะนะครับ แล้วก็ผมได้มีโอกาสคุยกับพี่ที่เขาดูแลร้านเขาบอกว่าช่วงหลังเหมือนกระแสของ ร้านแบบเนี้ย ก็เริ่มกลับมานะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าร้านการ์ตูนที่ เป็นแบบ ทั่วไปเนี่ยดูเหมือนจะปิดตัวไปเยอะนะครับ ก็เลยดูเหมือนจะเป็นช่องทางช่องว่างนะครับ ที่ทำให้ สยามอินเตอร์มัลติมีเดียหรือสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยเขามาเปิดร้านนะครับ แล้วก็ แถวอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีร้านนี้เป็นร้าน หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผมมาธุระแถวนี้เนี่ยก็ร้านการ์ตูนเนี่ยก็หายไปแทบหมดแล้วนะครับ มาเจอโดยบังเอิญเมื่อรอบที่แล้วสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็รู้สึกประทับใจสุดๆเลยนะครับ ก็โอเคเนี่ยตรงนี้จะเป็นบูธของมหาเวทผนึกมารซึ่งเป็นการ์ตูนยอดฮิตณเวลานี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ตูนแพ็คนะครับการ์ตูนแพ็คที่ ราคาไม่แพงนะครับลดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บางเรื่องก็เป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับ บางเรื่องก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น แต่ว่าแพ็คลดราคาเยอะนะครับ อันนี้ผมก็หยิบมาแล้วนะครับนินจาคว้าเมฆนะครับ 12 เล่มจบนะครับ ก็เป็นเซตเท่าที่ผมไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าจะเป็นการ แยกตอนที่มันพิเศษพิเศษนะครับ แยกลงมารวมเป็น 12 ฉบับนะครับ แล้วก็จบแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะ หายากในระดับหนึ่งแล้วแต่ไม่ถึงกับหายากมากที่สุดนะครับ แต่ว่าราคาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ แรงประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับแรงจนซื้อไม่ไหวแต่ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้การ์ตูนที่ไม่คิดว่าจะ หาได้ง่ายๆในปัจจุบันมาที่ร้าน YAAKZ Shop นะครับ อนุสาวรีย์นะครับ ก็ห้าง Victory นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจต่อนะครับ สิ่งที่ชอบมากของร้านนี้คือเขามีสินค้าพิเศษที่เป็นของสะสมอ่ะเป็นเหมือนกับฉบับปกติ 90 กว่าบาท ผมไม่ได้ 95 มั้งรู้สึกเดี๋ยวนี้การ์ตูนมาตรฐานของ หนังสือการ์ตูนฮิตๆเนี่ยจะอยู่ที่ 95 นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีของที่แบบ เหมือนเป็นพรีเมียมอ่ะ ก็จะสำหรับคนที่ชอบและเก็บสะสม hot item นะครับ ก็มีการ์ตูนดังๆ ไม่ว่าจะเป็นไคจูหมายเลข 8 หรือว่า ดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างนี้นะฮะก็สวยนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะครับ ถือว่าต้องชอบจริงๆนะครับ ผมเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้เป็นแนวสะสมขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นแนวลักษณะซื้ออ่านแล้วก็เก็บเป็นเล่มๆนะครับ รู้สึกว่าพอมีอายุมากขึ้นเราก็ใช้เงินอย่างมี ความระมัดระวังเพราะเราต้องหาเองครับอันนี้ก็ชอบมากตรงที่ว่ามีของเล่นขายในร้านด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บูธของการ์ตูนไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นการ์ตูน ที่ จัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น มีการ์ตูนเยอะมากฮะรู้สึกประทับใจมากๆเลยอ่ะคือชอบมากเลย มาร้านเดียวเนี่ย หาการ์ตูน ฮอตฮิตเนี่ยได้ครบ แน่ๆนะครับ คือสภาพร้านเนี่ยใหญ่มากนะฮะ คือดูข้างนอกดูไม่คิดว่าจะของเยอะขนาดนี้พอเข้ามาเนี่ยก็มีของไอ เน็ตนะครับ แล้วก็ของวิบูลย์กิจก็มีนะครับ เนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะ มีทุกแนวเลย ซึ่งน่าประทับใจมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ My Hero Academia นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ มี นี่ด้วยแขนกลคนแปรธาตุฉบับพิเศษนะครับ ฉบับ แบบนักสะสมอ่ะ ฉบับที่1เนี่ยก็พิมพ์ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น โอเค นี่มี3 4โอเค ตรงนี้มีเอวากาเลียนด้วยเนาะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ คือเดินเพลินอ่ะ คือใครชอบหนังสือการ์ตูนเนี่ยมาที่ร้านนี้เนี่ยครบทุกสำนักพิมพ์จริงๆนะครับ รู้สึกว่า นี่ Dr. Stone นะฮะ ก็เป็นร้านที่ผมมารอบที่แล้วเนี่ยประทับใจมากนะครับ จนอดไม่ได้ที่สัปดาห์นี้กลับมาทำธุระแถวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครอยู่แถวอนุสาวรีย์นะครับ ถ้าว่าง ก็แวะมาได้นะครับ หรือใครมาทำธุระอนุสาวรีย์เนี่ย เป็นร้านที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เป็นร้านที่สุดยอดจริงๆนะครับ ก็เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ ร้านสยามของสยามอินเตอร์คอมิกหรือสยามอินเตอร์มัลติมีเดียเนี่ยเขาปิดตัวไปนะครับ สมัยก่อนผมมาทำธุระแถวอนุสาวรีย์เนี่ย ก็จะเป็นเขามีร้านหนึ่งครับบุ๊กเฟนอยู่ตรง ห้างเซ็นจูรี่ที่เป็นโรงหนังนะครับ เป็นห้างกึ่งโรงหนังนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่กรุณาดูจนจบนะครับ My Spy X Family นะครับการ์ตูนยอดฮิตอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ จบเทป ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ